แฮปปี้ทั้งแม่ทั้งลูก จุ๋ยวรัทยาอุ้มท้องเที่ยวเกาหลี เรียกได้ว่าอีกไม่กี่เดือน ที่คู่ของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง จุ๋ยวรัทยากับสามีดีเจพุฒ พุฒิชัย จะได้เห็นหน้าลูกน้อย และก่อนจะคลอด พุฒจุ๋ยก็ได้ไปทริปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้กัน และทริปนี้ก็ไม่เหงา เพราะว่ามีแก๊งเพื่อนไปด้วยหลายคน รวมถึงพี่สาวคนสนิทอย่างแอฟทักษอรที่ไม่พลาดไปด้วยในทริปนี้ โดยความน่ารักของคนในแก๊งที่ช่วยกันดูแลคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อย่างดี โดยเฉพาะสามีอย่างดีเจพุฒ อย่างภาพน่ารักน่ารักที่กำลังผูกเชือกรองเท้าให้กับภรรยา โดยจุ๋ยวรัทยาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ในส่วนของพี่ป้าน้าลุงและพ่อๆนั้น ดูแลแม่ดีตลอดทั้งทริปจนแทบจะอุ้ม แบก พยุง และโอบล้อมกันตลอดการเดินทาง พี่เจน้อย รักพี่ป้าน้าลุงทุกคนเลยนะครับ แฮชแท็ก เลื่อนดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แฮชแท็ก แม่พุงค้ำละ แฮชแท็ก รูปสอง พ่อต้องผูกให้ แฮชแท็ก เลิฟมากมาย แฮชแท็ก ทริปหอยทากของแม่ แฮชแท็ก ชิมช็อปฉี่ทั้งวัน ซึ่งทริปนี้จุ๋ยดูสวยสดใสมาก และจากภาพเดินชิลของจุ๋ยที่บอกว่าขอแม่เดินเที่ยวนิดนึง เขาว่าแม่แฮปปี้ ลูกก็จะแฮปปี้